โอเคครับเราจะมารีแอคการแสดงที่มีชื่อชุดว่า วงโปงลางโรงเรียนนครพนมวิทยาคมนะคะเป็นการประกวดใช่ไหมโพสต์ไว้โดยช่องคุณพี่ XMANzStudio ขอขอบคุณช่องคุณพี่ XMANzStudio เป็นอย่างสูงครับช่องนี้มีแต่คลิปอีสานดีๆอัปเดตตลอดเวลาไปชมที่ช่องนี้ได้เลยป่ะเราไปชมกันเลย
ใจนะคะให้กับน้องๆนะคะจากคณะวงโปงลางโรงเรียนนครพนมวิทยาคมจังหวัดนครพนม
นครพนมโอ้โห MC ฉันเล่นซ้ำมะฉันเล่นซ้ำได้ไหม อีลงตุงนาง <laughs> อย่าพูดไปสิเดี๋ยวเขารู้ว่าเราเทคสอง คนที่มาดูไลฟ์สดตอนนี้เวลา 3:00 แล้วนะครับ Krujeep รีแอคไปก่อนแล้วเดี๋ยวไปโพสต์ลง YouTube นะ แล้วเข้าไป YouTube ไปกดไลค์ให้ด้วยนะกดแชร์ด้วยใน YouTube ด้วยนะ
ละพอแต่เปิดพม่านตั้งแจ้งสว่างทั้งลำโลก
ไม่ค่อยเห็น ฟ้อนเทิดพระเกียรติที่จะนุ่งสามส่วนเป็นครึ่งแข้งเลยเนาะส่วนมากจะเห็นแต่นุ่งผ้าถุงยาวถูกไหมครับ
ใจประสงค์วันทาฟ้าละอองมงคล
เออก็เก๋ไปอีกแบบ
แล้ว
ถ้าใครดูไลฟ์อยู่จะรู้
ละองค์พระทุนกระหม่อมแก้วแววมณีสีสง่า
ทุกคนรู้แฟนคลับรู้พรุ่งนี้ฉันตื่นมาจะต้องอบเค้กกล้วยหอมอีกเนี่ย
องค์พระเทพรัตนราชสุดาปวงประชา
เออ
สองสมเสื่อนอยู่บ่เศร้า
เทิดพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตน์
ละสมเป็นขวัญประทับเก้าให้มวลลา
โอ้โหลูกคอลูกคอ
ศิลปิน ขอถวายชีวิต ภักดี
ลูกคอมา
นำห้อยไทย
เออ แหมผู้ชายเขาก็ฟ้อนเขาก็รำสวยนะเนี่ย อุ้ยสบายสีสวยนะสบายสีสวยนะ ว่ามา เออ เออพร้อมเพรียงอยู่ เฮ้ยดนตรีโอเค เฮ้ยได้สีสบายสวยมากอ้าวใครมายืนถ่ายรูปหน้าเวที มีเหล่มองนิดนึง ทำผมทุยหน้าทุยหลังก้าวโกะ เฮ้ยสบายสีสวย แม้แต่เสื้อแอบตัวใหญ่อ๋อเขาต้องใส่ซ้อนหลายชั้นแน่เลย
ภูมิใจแล้วบ่มีแนวเทียมต่อย่อพยศ เป็นไทยองค์แผ่นพระไทยพระเทพไทยผู้ทรง
เฮ้ย
ปีชานำหอยพระบิดารัชกาลที่เก่า ดำเนินเขาในภัยหน่อยใหญ่
หน้าตานักร้องไม่น่าจะลำได้คล่องอย่างเงี้ยหน้าตาแกเจียมเจียมเรียบร้อยมากแต่แกลำได้แบบ
พยายามหาทางซอยเหลียวภาษาแด
หน้าตาเหมือนแบบน่าจะไปเรียนหมอเรียนแพทย์เรียนวิศวะเรียนอะไรอย่างเงี้ย หน้าตาดูแบบเป็นวิชาการอะ
อาองค์วิสิตศิลปินด้วยราชยนต์อินกระแสน้ำพระทัยทรงระนาดทางวาดก่อนอ่อนไหว
ทรงระนาดว่ะ
ทรงระนาดทางวาดก่อนอ่อนไหวทั้งคำร้องเพลงในของใจประชาชน ทรงตำเพลงพระราชนิพนธ์ ทรงตำเพลงพระราชนิพนธ์
เนื้อหาก็ดีนะ ใช้คำแบบ ตรงๆดี
ภาพวาดบทกวีปีชาพระเทพรัตนสุดาองค์เจ้าฟ้าศิลปินทรงศิลป์สร้างแปลงทางงามของยามเสด็จสู่มองประสงค์ยามบ่เศร้า
ถ้าฟ้อนเขาก็เก๋
ทุกภาษาต้นดวงกมลภาสงตัวแดงแสนปลื้มซึมลงแล้วพระกรุณาเย็นสุขแผ่บาทโอบอุ้มภาษาเสือซื่นสุข ขอกราบ
แต่นุ่งสิ้นครึ่งแข้งสามส่วนแบบนี้นะ พอมันไม่เท่ากันนะเนาะด้วยความสูงของแต่ละคนมันก็เลยดูแบบลักหลั่นกันหน่อยเนาะว่ามะ เลย Krujeep รู้สึกว่า ถ้าให้แนะนำนะคะนุ่งกรอมข้อเท้าไปเลย เดี๋ยวจะหาว่า Krujeep ไม่มีความรู้ด้านอีสานอีกคืนนี้เราพอมองภาพรวมอ่ะมัน มองภาพรวมถึงความพร้อมเพรียงมันเห็นสิ้นมันสูงต่ำลักหลั่นกันนะฮะด้วยสรีระของนักแสดงนะฮะ มันก็เลยเห็นความลักหลั่นของสิ้นนะ แต่โอเคบางกลุ่มชาติพันธุ์เขาก็จะนุ่งสามส่วนสั้นแบบนี้ก็ไม่ว่ากันแหละ แต่ ถ้าเพื่อความพร้อมเพรียงเรียบร้อยนุ่งกรอมข้อเท้าไปเลยเพราะยังไงข้อเท้าทุกคน พอนุ่งยาวมันก็คือกรอมข้อเท้าทุกคนอยู่ละ แต่พออันนี้มันดูสั้นๆยาวๆอะนะฮะ อันนี้น่าจะไม่ได้จ้ำไลน์อินเข้ามาในกล้องนะคะคุณหม่อมหลวงลาเต้เสียงก็เลยก้องๆเพราะน่าจะอัดจาก เสียงที่จากลำโพงมอนิเตอร์ในฮอลเลยนะคะเสียงนักร้องเลยอาจจะก้องๆนิดนึงใช่ไหมคะ ทุกคนโอเคไหมคุณจิ๊บโอเคนะ ง่วงละ ก็เลยติงนิดเดียวค่ะชุดสวยสบายสวยอันนี้ชื่นชมอ่ะแต่ด้วยความการนุ่งผ้าหรือว่าสรีระของนางรำอะค่ะ มองไกลๆภาพรวมแล้วดู สิ้นมันลักหลั่นกันนะคะ ใช่และอีกสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่คุณลาเต้บอกคือนุ่งกรอมข้อเท้ามันก็อาจจะช่วยพราง อะไรบางอย่างได้ด้วยนะฮะ โอ้ยมือโหวต จองมือโหวตดีนะเยแอนไม่มาดูถ้าเยแอนมาดูเยแอนจองแย่งฉันละ เสื้อผ้านักดนตรีสวยย้อมคงย้อมครามปะเนี่ย ถ้ากล่าวผิดกราบขออภัย นักดนตรีมี energy ดีอะ มือโหวตหล่อล่ำหนึ่ง อกสามศอกมากแม่ อ่ะ โอ้ยดนตรีเร่งจังหวะ แล้วไม่ตกจังหวะด้วย อุ้ยมือโหวตสูงสุดเลยอะ อกไผ่ไหลผึ่งมากเลยอะ อู้สบายสวยมากมีลายม่วงม่วงคลิปแบบ อ๋อ เคียนนมเคียนอะไรก็สวยงามเรียบร้อยเปลี่ยนชุดได้ไวมาก แต่วงนี้ไม่ค่อยเท่ากันนะวงการ ตึงแขนบางคนตึงบางคนงอนะลูก อุ้ยดนตรีดีป่ะ มาป่ะ เฮ้ย โอ้แทนแทนแทนเลิศ มีลูกเล่นเอามาแล้วนางไห โอ้ Krujeep ว่าต้องดูการติดโกะหน่อยนะคะฐานโกะมันเลยทุยหลังออกมาลูก หรือเป็นทรงที่เขาตั้งใจให้เลยออกมาเหรอ มาแล้วกับแก๊บชุดสวยอ๋อชุดกับแก๊บสวย ขอดูโหวตคนเป่าเดี๋ยวตีเลยเยโบททะลึ่ง นางไหหน้าหวานแต่สะโพกเขาก็โอเคนะเอ้ยแต่ฉันชอบชุดกับแก๊บ
เนสกาแฟโกลด์เครม่า กาแฟผงละเอียดสีทองที่มอบความหอม
อ่ะต่อค่ะ ชุดกับแก๊บสวย อุ้ยอย่าเดินแบบนี้สิลูกกับแก๊บต้องแบบมูฟไปแบบ ไม่เดินลากเท้านะลูกนะจะได้ดูแบบ เป็นการมูฟที่มีพลังอะลูก
ได้กล่าวขาน วงโปงล่างเป็นศิลปะพื้นบ้านของเก่าเคยมีมา
เว้นแต่ว่าจะเป็นซีนชาวบ้านเดินไปเดินมานะลูกนะแต่ถ้าลูก perform เป็น
ลูกหลานชาวจังหวัดนครพนม
ตัวระบำตัวแสดงอยู่การเดิน
เอามาพากันรักษาอย่าปล่อยป่าว่าง
เฉยๆถ้ามันไม่ได้มีความจำเพาะเจาะจงอะไรให้
ขอให้ใจน้ำพี่น้องพ่อได้เป็นสะพานในเก่าต่อ
move ไปแบบเร็วๆจะดูมีพลังกว่านะลูกนะ
ให้วิญญาณคุณพ่อ
อาจจะซอยเท้าเก็บเท้าวิ่งปาดไปอย่างเงี้ยนะลูกนะ
ให้วิญญาณคุณแม่ผู้คนใจสร้างไว้ให้คนไทยได้ซื่นใจ
เพราะว่าสมัยก่อนตอน Krujeep เรียนนาฏศิลป์น่ะ
สั่นแล้วพี่น้องเอ่ย
จะปาดเข้าปาดออกถ้าเดินเดินไม่ซอยเท้าไม่เก็บเท้านะครูตีนะ
กับเรียนท่านคณะกรรมการและสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ
เฮ้ยนักร้องหล่อนะแต่ว่า glow ไปหน่อย glow ไปหน่อยคือหน้ามันไปหน่อยนะ
โรงเรียนนครพนมวิทยาคม ได้ทำการแสดงจบลงไปวางนี้ก็คือ
Krujeep ว่าต้องซับหน้าให้หน้าดู matte matte หน่อย
ชุดแรกชุดการแสดงฟ้อนเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา
หน้าดูมันไปนิดนึงนะลูก แต่ละลูกหล่อดี
สยามบรมราชกุมารี ติดตามด้วยเปิดวงทรงนางไห้
โฆษณากาแฟมาได้เวลา
และชุดการแสดงต่อจากนี้ไปพ่อแม่พี่น้องสิได้พบกับชุดการแสดงวิถีชีวิต
อยากดูฟู่ยู่อีของสถาบันบัณฑิต เป็นยังไงอ่ะ
ฟ้อนล่มควงบุญเดือนสาม
ฟู่ยู่อี
ติดตามด้วยการแสดงวรรณกรรมท้องถิ่นอีสาน เสนอในท้องเรื่องเท่ากำกาดำ
ลูกพานุกร
ตอนนั่งรุ่นนี้ชมสวนดอกไม้ปิดท้ายเตยล้างมวลมวลการแสดงของลูกหลานวงโปงล่างสิมวลซืนโฮเซลสำไดขอเชิญพี่น้องรับชมรับฟังได้แล้วครับ
ลูกพานุกรก็น่ารักตะมุตะมิ ออกมาเกริ่นค่าเวลาละสิรู้นะให้เปลี่ยนชุดก็โอเคเป็นกุศโลบายโอ้ ประเพณีพิธีกรรมมาอีกแล้ว โอ้โหทำฉากดีอ่ะ อ๋อ มุงจากมุงอะไรเป็นบ้านเป็นแบบ ประรำพิธีเป็นอะไรอย่างนี้ในพิธีกรรม งานนี้ซื้อนักร้องกับโบสถ์ Krujeep ก็ซื้อ อ๋อฟูยูอีของบัณฑิตเหรอลูกแป๊บหนึ่งนะลูกนะขอดูนี่ก่อนนะลูกนะ เอาแล้วพิธีกรรมละ เชิญผีเชิญอะไรมาแล้ว ตี 3:15 นาทีค่ะโอ้ my god ชอบเสียงปี่ผู้ไทยจังเลย สุมนทานาตนานเอ๊ะ รีแอคไปแล้วนะ ใช่ไหม รีแอคไปยังครับฝากดูหน่อยเอาแล้วมาแล้วทรงแล้วมา มีพลัง ขลัง เฮ้ยฉันจองเบอร์2 <laughs> เลิศฉันนึกว่าธีรวัฒน์เจียงคำเนี่ยเสื้อม่วงอ่ะ <laughs> เลิศ ใช่ค่ะเดี๋ยวไปซื้อกับข้าวมาทำกินเลยค่ะอ๋อสุมนทานาตนางยังใช่ไหมคะกราบขออภัย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ย ดนตรีเขามีพลัง ชอบการเอา ประเพณีพิธีกรรม มาใช้ในการแสดง ของสวยหรือกุยไหม Krujeep เคยดูของศรีสะเกษเขาก็มีประเพณีนี้นะ ขนลุกเนาะ ยกเองเก็บเองเสร็จสับ อีสานแท้มีคุณณัฐวัฒน์บอกอีสานแท้ จังหวัดนครพนม
อันนี้มาสิจากกาวนอบอนบันเท่ากำกาดำที่แล้ว เป็นนิทานนั้นมา ตั้งแต่ปางนอเข้ากี่
เฮ้ยนักร้องคนเมื่อกี้ปะเนี่ย
เวรของกาดำน้อยสิคนคอยพาพ่อแม่ เด้อแม่เด้อ มันเป็นกรรมนอเก่าแท้
ฟ้อนหมออ๋อ
จังเฮ็ดให้ดอกแม่สัง
ภูไทยเรนูเหรอคะโอ้กราบขออภัย
บุพกรรมเก่าขัง นอเก้าขังตั้งแต่เมื่อนี้เป็นเสือบุญแล้ว กาดำเป็นนายพานสีไลยิงอยู่กลางดาว
มันคล้ายๆกันเนาะ ครูจี๊ปเคยดูวงของศรีสะเกษอะค่ะมีอย่างเงี้ยคล้ายๆกันเลยแล้วเอามีดดาบออกมาอย่างเงี้ย
เป็นน้ำเว้นกำเท้า
แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยก็มี FC คอมเมนต์บอกว่าเป็นสวยหรือกุยอ๋ออันนี้เป็นของ
เสือนางเกิดเป็นแม่ กาดำเกิดจากทองหลดยำแย่ดอกแม่สัง
ภูไทยเรนูนะลงผีเหยาอะฮะ
แม่เอาไหลลงน้ำสิวังเมินนอกระแสสายที่แล้ว มาอาศัยน้ำยายสิอยู่กลางนอส่วนก
อ๋อ
วง กาดำมาคาบวงสายกระบุงแม่เท่ายา
อ๋อแกวมออันนั้นแกมอ
นางเอ้ยนางคำเอ้ยคำเพิ่นเอามาไว้ลำเลียงบักดำไว้โอ้ย แม่นอยู่นา
ดิฉันแทรกนิดนึงนะคะอย่างเช่นเวลาดิฉันเห็นพิธีกรรมประเพณีอะไรนะคะดิฉันก็ พูดไปด้วยความสงสัยนะคะ ก็บอกตามตรงอะค่ะว่ามีความรู้บ้างไม่มีความรู้บ้างอะนะคะบางอันที่เราเคยอ่านมาบางอันที่เราเคยดูมาแล้วก็พอจะรู้ได้นะคะแต่บางทีมันเยอะจัดนะคะคุณก็จำไม่หมดอะนะคะประเพณีพิธีกรรมของทางอีสานก็มีค่อนข้างเยอะนะคะอย่างเมื่อครู่นะคะดิฉันก็บอกว่าอันนี้นี่ ของพวกสวยหรือกุยไหม คือดิฉันตั้งคำถามนะคะดิฉันไม่ได้มาบอกว่าอุ๊ยอันนี้ของชาวสวยชาวกุย แล้วมาฟันธงไม่ใช่นะคะ ก็ยังไปประเด็นเดิมนะคะ เรื่องครูจี๊ปไม่มีความรู้นะคะ <laughs> คอมเมนต์นั้นนะคะตลกค่ะ <laughs> ก็เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันแหละค่ะ ลองมาพูดถึงประเพณีมอญคุณจะรู้ไหมคะคุณจะรู้ไปดีกว่าดิฉันไหมคะ <laughs>
นานวลนวล
ก็เป็นการถ่ายโอนแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวัฒนธรรมกันค่ะอีสานมากลางกลางไปอีสานเหนือใต้อะค่ะ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันขอบคุณนะคะสรุปเป็นหมอเหยานะคะของภูไทยเรนูขอบคุณค่ะ
โอ้ยนาโอ้ยนอ โอ้ย
ไม่รู้ฉันจองมือโหวต
ละนา
<laughs> โบ๊ทชอบแย่กูจิ๊บอะ
ผู้ฟังเอ่ย กาดำมานอนสอนนำย้ายอยู่กระทอม อยู่กระท่อมหน่อยๆสวนอ้อยทันพญาพี่แล้ว เอแต่มือนี้ได้ยินว่านางทั้งเจ็ดลูกสาวของท่านพญา
ลำเรื่องเล่นเรื่อง เป็นเรื่องเป็นราวเนาะแล้วแต่เกณฑ์แต่ละเวทีเหรอคะอันนี้ประกวดรวมศิลป์นี่อ๋อ
สิมาส้มสวนของยาเฮา บ่ได้ต้องไปถามยาให้หูเรื่องซะแล้ว
ปีไหนอะ
ยา ยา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 
โอ้ยบักกำกูละตื่นเหมิด
อุ้ยรวมศิลป์นี่แข่งขันกันสูงเหมือนกันนะ
ยามือนี้นางทั้งเจ็ดลูกสาวของท่านพญาสิมาส้มสวนของเฮาอีหลีบ่ยา
แม่ละเท่ากำมือนี้นางพญาทั้งเจ็ดเพนสิมาส้มสวนในอุทยานแห่งของเฮาเขาบ่ให้ผู้ชายเข้ามา
แต่ละปีแต่ละปีอะ
อีหลีบ่ยา
แม่น
เฮ็ดจังไดบัดนี้ข้าน้อย
มือนี้วันศีล15ค่ำซ้ำมึงไปรีสะก้อนจนในพญาทั้งเจ็ดเพิ่นมาเอาสิพ่อขาทั้งสองเด้
ข้าน้อย ข้าน้อยเบิ่งนางรุ่นนี้จะเข้าบ่ได้บ่ยา
บ่ได้บ่ได้มึงไปรีสะก้อนไปไป
โอ้ยโน โดยข้าน้อยยาอยากเว้าน้ำนางรุ่นนี้แซ่บๆปากจะคำเด้เนาะ
ไป ไปรีสะก้อนมึงอย่าปาก
อ๋อ คนนี้เป็นนักร้องใช่ไหมคะ คนหน้าที่นำมาเนี่ย ถือไมค์มาด้วย แต่ให้เขานำออกมาอย่างนั้นนะครูจี๊ปไม่รู้นะฮะอันนี้ครูจี๊ปมองว่า มันเลยดูโดดๆไปนิดนึงนะฮะจากลายคนอื่นเขาลำลายเดียวกันแต่พอนักร้องออกมาลายเขาเป็นอีกลายหนึ่งอ่ะ
ลมเย็น ลมเย็นเย็นใจหายเมื่อยลมกระเซยเสยตองพนางนองสื่นพะไทยเก็บหมู่ไม้การกายก็ขอพนางพอใจลา
อ๋ออันนี้รอบคัดเลือก อ๋อปีเดียวกับพาการลำดวนของศรีสะเกษที่ครูจี๊ปเรียกไปแล้วใช่ไหมคะขอบคุณค่ะ
ยจังได้บา เข็มหอย
คือถ้าเป็น Krujeep จะไม่ให้นักร้องคนนี้ฟ้อนออกมาแบบเมื่อกี้เนาะ ลายมันโดดกว่าเพื่อนๆข้างหลังอ่ะ คือลายลำเขาไม่เหมือนกันอ่ะ
วันนี้น้องจะร้อยดวงดอกพระพี่นางขอสั่งสอนน้องพี่
บางทีเราก็ใช้ตาดูแล้วก็รู้แล้วค่ะอาจจะไม่ได้แบบว่าต้องใช้ความรู้อะไรลึกซึ้งอะนะ
จะร้อยมาลัยมาลีรูปนั้นรูปนี้ถวายพระบิดา
<laughs> ลาย ในการรำ น้องเขาไม่เทียบเคียงกับคนอื่นนะคะ
จินตนา เป็นรูปต่างๆทั้งเจ็ดพระนามเปรียบเหมือนมาลา เจริญจิตใจเสน่หาทั้งเจ็ดกัลยาโสภาเลือดลอยมาหอยนำกันเลยพี่ดวงมาลีแต่งแต้มบาดแย้มอยู่สวนมวนหมู่ไม่ใจลอยมันฟ้ากันหน้าตาลม
แม่ถ้าจำลายอินเสียงเข้ามาเนี่ยน่าจะดีนะฮะจะได้ยินเสียงชัดๆไปเลยนี่แอบก้องๆเนาะ
มาพงลงพอ ดอกใจดวงพระไทยบานเบิกเบิกบาดย้อยพระนางห้อยแข่งกันว่าเท่านั้นว่าเท่านั้นสิดังยงเดินยองขึ้นนครคูหา
เป็นไงมือโหวตเป็นไงทุกคนมือโหวตเป็นไง
สู่ห
นางไหบอกรีบพูดฉันเมื่อย <laughs> แหมแซวเก่งนะโบ๊ทนะ
รุ่นนี้เมื่อละบ่นางเว่าน้ำอายแน่
ยาเสียงผู้ใดยา
อันนี้เป็นลำเรื่องอะไรอะคะกาดงกามีกาดงกาดำอะไรเนี้ยค่ะ
โอ้ยบ่มีเสียงผู้ใดดอกเสียงนกเสียงกาในนี่ล่ะ
ขอความรู้หน่อยค่ะ FC
เสียงไอ้ฟัง รุ่นนี้เมื่อละบ่นางลา
ยาเสียงผู้ใดยา
มันบ่มีผู้ใดดอกไปเมื่อมันทำแล้วมันทำแล้วมันบ่มีเสียงไผดอก
โดย
รุ่นนี้เอ้ยบ่ได้เห็นหน้าอายซ้ำน้อน้องลา
ยาเสียงผู้ใดยา
บ่มีดอกทำแล้วไปเมื่อสะกอนไป
เท้าก่ำกาดำโอ้ยหม่อมหลวงลาเต้นี่ FC อีสานโดยแท้เดี๋ยวอีกหน่อยต้องให้หม่อมหลวงลาเต้มาจัดรีแอคนะ รอยเชื่อมของ ตัวคนร้องอะค่ะยังมีรอยต่ออยู่อะมันยังไม่ merge กันไปเชื่อมแบบ เนาะ กูคิดว่าอยากให้ กำกับ perform ของนักร้องอีกหน่อย
สมควรแล้วนะสมควรแล้วสินาปงลางขอลาท่านผู้ฟังขอเสียงปรบมือ
นักร้องหญิงเมื่อกี้ จะดีเลยครับ บางทีเขา ไม่รู้ว่าจะทำอะไร
ดังๆจากท่านผู้ฟังอยู่หน้าเวที
choreograph เข้ามาแค่นี้เขาก็ทำแค่นี้เนาะ
จากกันลาท่านผู้ฟังคน ที่ผู้อาพอน้องพี่ขอให้อยู่ดีเด้อละแม่นแฟนๆขอให้อยู่ดีเด้อละแม่นแฟน
ผู้ชายเขาฟ้อนสวย
ทั้งเตยผู้ฟังเอ่ยสิเตยลาก่อนแสนอาวรลาที่จอนจากแล้ว
แอบคิดถึงความเชื่อมโยงของแต่ละ
ลาจากแฟนเตา
part นิดนึงค่ะจาก part เทิดพระเกียรติมาโชว์วงโอเคแหละนะคะแต่จากโชว์วงมาพิธีหมอเหยา
ลา ลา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 ลงโยลาจากไป
จากหมอเหยามาลำเรื่องเนี่ยคุณคิดว่ารอยต่อมันยัง
แดนไกล ขอกลับนครพนมแดนไกลขอลาจากไปกลับเมืองนครอยู่ย่อ
ไม่เชื่อมแบบ ไม่ว่าจะเป็น เนื้อหาหรือว่า choreograph อ่ะคุณคิดว่ามันยังมีรอยต่อเห็นอยู่อ่ะ
กันนอละแม่นด้วยแขน ด้วยแขนนอละแม่นบาดก่อน วาดก่อนได้วาดก่อนวาดก่อนลอยก่อนก่อนทีละโอ้ยนั่นลาลานวล
นะ รอยต่อของแต่ละโชว์อ่ะ มันน่าจะหาวิธีในการเชื่อมอย่างไรนะ
ลูกหลานขอลาไปแล้วมันสมพอควรขบวนแล
อันนี้เขาเชื่อมด้วยการที่ให้นักร้องมาเกริ่นมากล่าวนำ
้ ว
คือเหมือนกับเรื่องราวมัน ไม่รู้นะการ transition การเชื่อมนะ Krujeep มีความเห็นแบบนี้นะ มันเห็นรอยต่อนะ เนาะ อีกนิดนึงครับพัฒนาในเรื่องของการ คือ choreograph ท่ารำอะไรสวยเพลงดนตรีดีละ
พี่น้องเอ๋ยบ่อยากไกลจากเจ้าเวลานั้นผัดมาไหล
ร้องเริงอะไรโอเคละ แต่การเชื่อมโชว์นะฮะ
บ่อยากไกลจากพี่น้องเวลานั้นผัดหวนมา
การวางคอนเซปต์ของโชว์
วันนี้ลูกหลานวงโปงลางโรงเรียนนครพนมวิทยาคมขอกล่าวคำว่า
ต่อเนื่องกัน อยากให้มันมีการร้อยเรียงใช้คำว่าการร้อยเรียง
โชคดีสำบายดี
นะฮะ ที่ smooth ทั้งภาพและเนื้อหากว่านี้อีกหน่อยครับเป็นกำลังใจให้ครับสำหรับทีมโปงลางจากนครพนมวิทยาคมครับเก่งมากลูกๆ โอเคเนาะโอ้นางไหกับแก๊บมาปิดท้ายหน่อยหนึ่ง ลินลีนหุ่นลินลีน ไหนไหนไหนฉายไปทางมือโหวตหน่อยเด้ โอ้ยนางไหเหงื่อออกเลยอ่ะ เลิศ คนตีกงตีกองก็น่ารักตะมุตะมีนะ โอเคครับขอขอบคุณช่อง XMANzStudio เป็นอย่างสูงครับ